สื่อนี้เราได้มีการประชุม นะครับมีการประชุมเร่งรัดแล้วก็
แต่นี่พี่ตรงเอง
ขอเวลาแป๊บเดียวนะครับ ก็คงไม่มีประเด็น ครับตอนนี้แต่ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยผมเรียนให้ทราบเลยว่าการทำนะครับแต่ขณะเดียวกันนั้น ยังไม่ครบถ้วนก็ต้องให้พนักงานสอบสวนนะไปสอบเพิ่มเติมอีกบางประเด็นที่วันนี้
เป็นลักษณะว่าเป็นเครือญาติเลยไหมคะ